สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับข่าวของเกม POE หนึ่ง นะครับเพราะตอนแรกนัทกะจะทำเหมือนกับวิดีโอของ POE สอง นะครับแล้วนะครับประมาณหกโมงครึ่งนะครับทางตัวเกมเนี่ยเขาก็ได้มีการอัปเดตนะครับอัปเดตเกี่ยวกับนะครับ Legacy of Phrecia นั่นเองนะครับเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอีเวนท์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์เรียกได้ว่าใหญ่แล้วก็เป็นที่เปิดออกมาแทนที่จะมีลีกใหม่นั่นเองนะครับสำหรับตัว Legacy of Phrecia นะครับสั้นๆ ง่ายๆนะครับก็คือตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยจะมี Ascendancy ใหม่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นนะครับก็คือถ้าสมมติผมเล่น Stormweaver นะอันนี้ยกตัวอย่างจาก POE สองนะครับนัดก็สามารถที่จะมี Ascendancy หรือว่าที่เพื่อนๆเรียกว่า Class Skill นั่นเองครับตรงนี้ตรงกลางแค่แบบตรงนี้นะไม่ไม่เกี่ยวกับ Passive อื่นนะครับก็คือ Class Skill ของผมเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับผสมผสานในของคลาสอื่นๆนั่นเองครับอย่างเช่นนัดอาจจะมีเหมือนกับ skill ของ Gemling เข้ามา skill ของ Witch Hunter เข้ามา skill ของเหมือนกับไททันเข้ามาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับทำให้รูปแบบการเล่นนะครับรูปแบบการทำไอเทมมีความแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับซึ่งใน Legacy of Phrecia นะครับทาง จี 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 นะครับเขาประกาศมาแล้วว่ามี สิบเก้า Ascendancy นั่นเองนะครับซึ่งการที่เพื่อนๆจะเข้าไปเล่นเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลด POE หนึ่ง นะครับสำหรับคนที่เล่น POE สอง นะครับและสิ่งที่นัดอยากจะสื่อในวันนี้นะครับก็คือในการที่เพื่อนๆเล่น POE สอง อยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆไปเล่น POE หนึ่ง นะครับทางตัวเกมนะครับมีของรางวัลมาให้เพื่อนๆด้วยถ้าเพื่อนๆเก็บเลเวลนะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนกับการเก็บเลเวล ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ จนถึง แปดสิบ นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะได้ cosmetic ของ POE หนึ่ง ซึ่งสามารถใช้ใน POE สอง ได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีเวนท์ที่ทำให้ผู้เล่นใน POE สอง นะครับได้เข้าไปเล่นใน POE หนึ่ง นั่นเองครับได้สัมผัสว่าตัวเกมนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวต้นแบบของ POE สอง เนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ในมุมมองของนัทคิดว่าดีมากๆเลยนะครับส่วนรายละเอียดของคลาสเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้ในลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวนัทจะแปะวิดีโอนะครับของทางเขาเรียกว่า YouTube ของคนของคนไทยนะครับที่เขาอธิบายนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะให้นัทอธิบายเดี๋ยวนัทจะเข้าไปดูแล้วก็จะอธิบายให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับสำหรับส่วนตัวที่นัทไม่ได้อธิบายลงลึกเพราะว่านัทไม่ได้เล่นใน POE หนึ่ง นะครับจะให้นัทอธิบายแต่ละคลาสนัทไม่สามารถอธิบายได้จริงๆแต่เดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไว้นะครับก็คือจะมี Ranger นะครับ Marauder นะครับมี Shadow แล้วก็มี Witch Duelist Templar แล้วก็ Scion นั่นเองนะครับเพื่อนๆน่าจะ คนที่เล่น POE หนึ่งเนี่ยน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วสำหรับผู้เล่น POE สองเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชื่อเลย เพราะว่าเรียกได้ว่าเราน่าจะคุ้นแค่ Witch นั่นเองนะครับแล้วก็ Ranger นอกนั้นยังไม่มาใน POE สอง นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับหลายๆคนนะครับก็จะถามว่าเอ้ยเริ่มตอนไหนนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้เร็วมากๆนะครับอีกแค่อาทิตย์เดียวนะครับก็คือจะเริ่มเวลาประมาณตีสามวันศุกร์ของไทยนั่นเองนะครับก็คือตีสามวันศุกร์ของไทยนะครับถ้าเป็นเวลาต่างประเทศมันก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ หรือว่าเป็น วันเขาเรียกว่าวันพฤหัสถูกต้องไหมครับ นั่นแหละเวลาเรามันเร็วไปกว่านะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะเริ่มเล่นได้เลยนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดเพราะว่า POE หนึ่ง มันเป็น free to play อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเกมนะครับ อันนี้นัดไม่มั่นใจนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ confirm ได้นะครับ แต่ในรายละเอียดของทางที่ จี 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 เขาบอกครับ มันจะเป็น based on Settler of Kalguur นั่นเองนะครับ ก็คือน่าจะไม่ได้เป็นลีกใหม่นะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์ใส่เข้าไปในลีกที่มีอยู่แล้วก็คือเป็น Settler of Kalguur นั่นเองนะครับ แต่การที่เพื่อนๆจะเล่นได้เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องนะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องสร้างตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ตัวละครเดิมนะครับก็จะเป็น Ascendancy แบบเดิมนะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่ต้องสร้างตัวละครใหม่เพื่อที่จะมี Ascendancy แบบใหม่นะครับ อันนี้นัทไม่มั่นใจว่าเขาจะทำเป็นเหมือนกับ ลีกย่อยแยกออกมาหรือเปล่า อันนี้นะไม่ทราบระบบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเหมือนกับเข้าใจหรือว่ารู้ระบบเกี่ยวกับเกมของ POE หนึ่ง นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนั่นเองครับ นั้นไม่กล้า confirm เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอ่ะซึ่งจะมีในทุกเขาเรียกว่าทุกทุกทุกลีกเลยทุกแบบเลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเหมือน Standard Hardcore Solo Self Found ใช่ไหม Hardcore Solo Self Found เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวละครถ้าสมมุติมันจบไปแล้วนะครับ จบอีเวนต์ไปแล้ว มันก็จะเข้าไปอยู่ใน Standard League นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับตัวอย่างคร่าวๆนั่นเองครับ ระยะเวลานะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราจะมาพูดถึง POE หนึ่ง กับ POE สอง นะครับ คือนัดนัดขอเสริมหน่อยละกัน ก็คือที่ต้องพูดเพราะว่าทีมงานของทาง จี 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 อ่ะ เพราะว่าทางคุณโจนาธานโรเจอร์เขาออกมาพูดแล้วนะว่าทาง จี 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 เนี่ย เขาใช้ทีมงานเดียวกันเนาะเขาดึงทีมงาน POE หนึ่ง มาช่วย POE สอง นั่นเองครับ ฉะนั้นเราแทบจะคาดการณ์ได้เลยว่า เราน่าจะได้เล่น POE สอง ศูนย์จุดสอง หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็น Soft Reset หรือว่าที่เราคาดการณ์กันว่าจะเป็นลีกใหม่ ก็คือน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมีนานั่นเองนะก็คือน่าจะเป็น หนึ่ง อาทิตย์หลังจากที่ POE หนึ่ง Legacy of Phrecia Event จบนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ทาง จี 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 เขาก็บอกว่าอาจจะมีการนะครับ อาจจะมีการขยายระยะเวลาในการเกี่ยวกับอีเวนต์อันนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าทางตัวเกมมันจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ เกี่ยวกับ Legacy of Phrecia นั่นเองนะครับ ซึ่งความความคาดการณ์ของนัทนัทคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับลีกใหม่นะครับนัทนัทว่ามันน่าจะเป็นลีกใหม่นะ มันทำให้ผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้เล่นไอ้ที่เล่นใน Settlers of Kalguur นะครับ มาเล่นใหม่ก็ต้องหาของใหม่แล้วก็ได้ enjoy เกี่ยวกับเขาเรียกว่า progression ของตัวเกมของอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นใหม่ที่เข้าไปเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค เราเริ่มต้นพร้อมกัน แล้วก็ได้เล่นอะไรใหม่ๆ พร้อมกันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ของนัทนะครับอ่ะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สอง หลักๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วว่ามันคือ Ascendancy นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นระบบเหมือนกับ Idol System นะครับ ก็คือ ระบบของตัวเกมใน POE หนึ่งอ่ะมันจะมี Atlas Tree นั่นเองนะครับ Atlas Tree ของ POE หนึ่งเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก POE สอง มากนะครับ จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่ามันจะใหญ่กว่านี้ มันจะเยอะกว่านี้มากๆนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับระบบที่แบบ เรียกว่า simple กว่านะครับ เป็นแบบที่ดูง่ายกว่า ในใน Atlas Tree ของ POE หนึ่งเนี่ย โอ้โห ผมนึกว่าดูแผนที่โลกนะครับอ่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็คือจะเป็นการเหมือนกับ Idol System ก็คือระบบ Atlas Tree เนี่ยใน Legacy of Phrecia เนี่ยก็คือจะไม่มีแล้ว เพื่อนๆจะใช้ระบบ Idol ใส่ใน Waystone แทน คือพูดง่ายๆนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเวลาเรา juice map นั่นแหละ สมมุติเรา juice map อันนี้เข้าไป เราใส่ตรงนี้ไปใช่ไหมครับ เราก็เอา idol ใส่เข้าไป ซึ่งแถบเนี่ยมันจะมี มันจะมีเยอะกว่านี้มาก มันก็จะเป็นแถบอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการเพิ่ม prefix suffix ใน monster ใน map นั้นๆ ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเหมือนกับเล่นได้ว่าแบบปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้นั่นเองนะครับเนี่ยมันก็ภาพมันก็จะเป็น ยู ไอ อารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งนัดบอกก่อนเดี๋ยวนัดจะเข้าไปเล่นนะครับตอนแรกอ่ะนัดก็ลังเลว่าจะเล่นหรือไม่เล่นดีนะครับแต่พอเราเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบเออมันก็เป็นระบบอะไรที่น่าสนใจพอสมควรนะครับสำหรับ POE หนึ่ง คือตอนแรกคิดว่าเราจะได้พัก ตอนแรกคิดว่าเราจะได้พักจากเขาเรียกว่า POE แล้วก็ไปลองเล่นเกมอื่นสุดท้าย <laughs> โอ้โห ได้พักแค่อาทิตย์เดียว แล้วก็อันนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ภาพคร่าวๆก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าใครที่เคยเล่น POE สอง มาแล้วไปเล่น POE หนึ่ง ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกับเขาเรียกว่าได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนั่นเองนะครับคร่าวๆเกี่ยวกับ Legacy of Phrecia นั่นเองนะครับ วันที่ ยี่สิบ หรือว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ไม่ใช่ศุกร์วาเลนไทน์นะศุกร์อาทิตย์หน้านะครับ มีระยะเวลาหนึ่ง หนึ่งเดือนนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับสิ่งที่ผู้เล่น POE สอง จะได้รับนะครับ เป็นอะไรนะโอ้โห ตัวเกมล่อซื้อมากนะครับอ่ะ Reward นะครับก็คือเราจะได้เหมือนกับเซตอันนี้นะครับเซตอันเนี้ยเราเรียกว่า Autumn Night Armor Set นั่นเองนะครับภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีเหมือนกับรองเท้า ถุงมือ เสื้อ แล้วก็หมวกนั่นเองนะครับ แบ่งเป็น สี่ ชิ้นนะครับ เราจะได้รองเท้าตอนเลเวล ยี่สิบ นะครับ ถุงมือตอนเลเวล สี่สิบ นะครับ เสื้อตอน หกสิบ นะครับ แล้วก็จะได้หมวกตอน แปดสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเพื่อนๆจะสามารถใช้ได้ใน POE สอง ด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับล่อซื้อล่อซื้อแบบโคตรล่อซื้อจริงๆนะครับ และยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยแค่นี้จะพอไหม ทาง จี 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 นะครับ เปิด Twitch Drops อีกแล้วนะครับ เปิด Twitch Drop นะครับ โดยที่จะให้เป็น Heaven Wood Cloak นั่นเองนะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือมีระยะเวลา หนึ่ง อาทิตย์นั่นเองนะครับ อ่ารูปแบบมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะ นี่เพื่อนๆจะได้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะโอเค รูปมันจะช้านิดนึงเห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือนกับผ้าคลุมอันนี้นั่นเองนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ ณ ตอนนี้เราไม่มีให้ใช้ถูกต้องไหม โอ้โห ต้องต้องยอมรับ ต้องยอมรับเกี่ยวกับการล่อซื้อของ จี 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 จริงนะครับ ก็คือเราจะได้ของฟรีๆอยู่สอง สองเซตด้วยกัน ก็คือจะเป็นผ้าคลุม แล้วก็ชุดของ Autumn Night นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้ผู้เล่น POE สอง ที่ตอนนี้ที่เราเรียกได้ว่าน่าจะเป็นช่วงท้ายลีกแล้ว ได้ลอง POE หนึ่ง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จะทำให้เพื่อนๆเหมือนกับได้ ได้ลองเล่นแล้วก็ได้ทดสอบเกี่ยวกับตัวเกมนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา recap กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนเราจะไป recap นะครับข้อมูลทั้งหมดสำหรับ POE หนึ่ง Legacy of Phrecia นะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับนัดก็อยากจะมาแนะนำนะครับสินค้าดีๆนะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของนัดนะครับแล้วนัดก็ใช้เองอีกด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนในไลฟ์นะครับที่นัดได้เหมือนกับขายของไปนะครับเพื่อนๆก็จะถามว่าเอ้ยคุณนัดใช้จริงไหมนะครับอ่ะอันนี้นัดใช้จริงๆเลยครับสำหรับไข่กูมิ่งนะครับสำหรับผู้ชายคนไหนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะดูแลตัวเองนะครับแบบไม่จำเป็นที่จะต้องมีแฟนก็ได้นะครับเราอยากจะดูแลให้ตัวเองดูสะอาดให้ตัวเองดูดีนะครับหรือว่าแม้แต่กระทั่งเราเล่นเกมแล้วเรารู้สึกว่าหุยมันรำคาญมากเลยอย่างเช่นอ่ะบางทีนะเล่นเกมถูกต้องไหมครับบางทีนะเล่นเกมนะรู้สึกว่าเอ้ยโอเคแบบจับอยู่แล้วแบบหนวดมันคันอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับน้องชายนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้ทุกส่วนในร่างกายเลยนะครับสิ่งส่วนหนึ่งที่นัดใช้เป็นประจำก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับตรงแขนนะครับแล้วก็ตรงหนวดนะครับบางทีนัดนัดเล่นเกมอยู่ระหว่างแบบเอ้ยโอเคแบบรอมอนเกิดอยู่บางทีนัด เอ เอฟ เค นัดก็จะหยิบน้องไข่กูมิ่งเนี่ยไอตัวนี้นะครับตัวเนี้ยมานะครับโดยการแบบง่ายๆเลยนะครับสมมตินัดกดให้ดูเลยก็คือจะเป็นการเหมือนกับโกนหนวดนะครับ อืมโกนหนวดไปเลยง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าการที่เพื่อนๆสามารถโกนหนวดอย่างเงี้ยอืมอันนี้ทดสอบให้ดูแบบชัดเจนเลยนะโกนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หนวดของเพื่อนๆเนี่ยมันดูเรียบร้อยนั่นเองนะสำหรับใครบางคนที่เฮ้ยไม่อยากเข้าห้องน้ำไปแล้วใช้มีดโกนหนวดนะครับมันก็สามารถที่จะช่วยเล็มนะครับทำให้เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะหน้าตาเราแล้วก็เหมือนกับเราดูดีอ่ะเออทำให้เราดูดูดีแล้วก็ดูสะอาดนั่นเองนะครับหรือบางทีเพื่อนๆมีเหมือนกับเอ้ยโอเคเหมือนขนขึ้นตรงหน้าเพื่อนๆต้องการที่จะเอ้ยโอเค ไถออกให้มันเหมือนกับดูเรียบเงี้ยมันก็ได้และยังไม่พอนะครับสำหรับไข่กูมิ่งนะครับเวลาเพื่อนๆเหมือนกับเขาเรียกว่า โกนแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องขอขอขอโปรโมทจริงๆอันนี้ ที่จริงไม่ต้องเป็นสปอนเซอร์ก็ได้ <laughs> คือมันใช้ดีจริงๆพอนัดได้ลองใช้มันใช้มันมันสามารถที่จะใช้กับหน้าได้ฉะนั้นมันสามารถที่จะใช้ แทบจะทุกส่วนหรือเรียกได้ว่าทุกส่วนของร่างกายเพื่อนๆได้เลยนะครับไม่คันไม่เป็นตอเลยนั่นเองครับเพราะว่านัดใช้อะเพราะนัดเป็นคนที่เหมือนมันจะมีหนวดตรงเนี้ยและนัดก็จะชอบโกนออกใช่ไหมเพราะเวลาเราจับแล้วมันจะรู้สึกแปลกๆถูกต้องไหมหรือว่าแบงมาเฮ้ยทำไมคุณมีหนวดแบบออกมาเส้นเดียวเราก็สามารถที่จะหยิบไข่กูมิ่งมาตัดได้นั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับทางไข่กูมิ่งนะครับก็มีโปรโมชั่นนะครับจากราคาปกตินะครับ สองพั พันสองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทหรือ สิบหก สิบหก นั่นเองนะครับสำหรับใครที่พลาดโปรโมชั่น สองจุดสอง ไปนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆมีเวลาจนถึงวันที่ สิบห้า เที่ยงคืนเลยนั่นเองนะครับในการที่จะซื้อนะครับหรือพูดง่ายๆลดไปมากกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับและยังไม่พอนะครับทางไข่กูมิ่งนะครับมีการเหมือนกับแถมใบมีดสำรองก็คือเป็นไอตัวนี้นะครับมูลค่า หกร้อยห้าสิบเก้า บาทอีกด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยคุณนัทครับบางทีถ้าสมมติผมโกนแล้วผมอยากจะโกนเหมือนกับเอ้ยโกนแบบข้างหัวเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้นะครับเพราะว่าในแพ็กเกจหรือว่าที่เพื่อนๆซื้อมานะครับในราคา หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทครับอันนี้โปรโมชั่นสำหรับวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า นี้เท่านั้นนะครับวันวาเลนไทน์นะครับเพื่อนๆจะได้เหมือนกับตัวรองนะครับใบมีดรองนะครับของทางไข่กูมิ่งอีกด้วยนั่นเองนะครับและเพื่อนๆจะได้เหมือนกับตัวชาร์จใช้ง่ายมากๆอันนี้อันนี้ต้องขอแบบเขาเรียกว่าอาจจะนานนิดนึงแต่ แต่มันดีจริงนะครับอ่ะอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับลิงก์อยู่ใน description หรือว่าอยู่ใน YouTube comment ได้เลยนะครับอ่ะเรามาคอมเรามา recap กันดีกว่านะครับ <laughs> เรามา recap กันดีกว่าขายของนานไปละเรามา recap กันดีกว่านะครับสำหรับ Legacy of Phrecia เนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็คอนโซลนั่นเองนะครับและเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องสร้างตัวใหม่นะครับในการที่จะเล่นนะครับตัวเก่าเพื่อนๆก็จะมี Ascendancy เก่านะครับสำหรับลีกนะครับลีกมันก็จะอ้างอิงจากลีกที่ปัจจุบันของ พี โอ อี หนึ่งนะครับก็คือจะเป็น Settler of Kalguur นั่นเองนะครับซึ่งไม่มั่นใจอันนี้นะไม่มั่นใจจริงๆนะครับรอผู้เล่น พี โอ อี หนึ่ง แล้วก็รอทางทีมงาน จี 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 เขามา confirm แล้วกันว่ามันจะเป็นเหมือนกับมินิลีกแยกจากเหมือนกับลีก Settler of Kalguur หรือเปล่านั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆจำเป็นที่ต้องสร้างตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่ง เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับอ่า Ascendancy Class นะครับในช่วงอีเวนต์ได้เลยนั่นเองนะครับอ่าโอเคไหมเพื่อนๆก็สามารถที่จะเฮ้ยปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะมากมายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งและเพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลนะครับในผู้เล่น พี วี สอง ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ก็คือ Cosmetic ก็คือเป็น Autumn Night นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็นคำถามที่หลายคนถามมานะครับว่าเฮ้ยโอเคอีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์เหมือนกับเป็นตัว Beta Test สำหรับ พี โอ อี สอง หรือเปล่านะครับทางทีมงานเขาก็คงไม่ได้มามามาตอบกันตรงๆเออใช่เราใช้ พี โอ อี หนึ่ง เป็นหนูทดลอง no way นะครับแต่ในมุมมองของนัทนะครับนัทคิดว่าอ่ามันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวมากกว่าสำหรับอีเวนต์ของ จี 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 อันนี้นะครับก็คือเป็นการเหมือนกับทาง จี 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 เขาบอกว่าเป็นไอเดียที่ทาง Developer เนี่ยหรือว่าทางทีมงานเขาเนี่ยได้เสนอมาเมื่อนานมาแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้เพราะมันดูเหมือนกับดูแบบดูบ้าบิ่นเกินไปนั่นเองนะครับก็เลยทำให้แบบเอ้ยโอเคงั้นก็หยุดไปก่อนจนมาถึงในช่วงนี้นะครับทาง จี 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 เขาก็มองเห็นว่าเออโอเคทำไมเราไม่ลองเอาไอเดียที่มันดูบ้าดูเวอร์มาลองใช้นะครับก็อันนั้นก็คือเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นหรือว่าเป็นไอเดียหลักๆนะครับสิ่งที่เสริมมาก็น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นตัว Beta Test ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยโอเค Ascendancy ใน พี โอ อี สอง นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมเพราะว่าณตอนนี้เราน่าจะรู้นะครับว่า บางบาง Ascendancy point อ่ะมันมันไม่ได้แบบมันมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับทุกอย่าง อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่าง Stormweaver นะครับ อันที่เราใช้จริงๆก็จะมีแค่นี้ใช่ไหมอันที่ Undertune จริงๆก็เป็น Tempest Caller นะครับ แล้วก็พวก Shape of Winter ใครจะเอาเหมือนกับ Double Shield อ่ะทำให้เหมือนกับ monster ติด shield มากขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่มีใครใช้ monster slow มากขึ้นไม่ใช่เราก็ตี monster ทีเดียวตายแล้วอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นก สอง ตัว เพราะว่ามันก็จะเป็นไอเดียที่ทำให้เหมือนกับทาง Developer นะครับของทาง จี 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 เนี่ยก็นำไปพัฒนาใน POE สอง นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า POE หนึ่ง กับ POE สอง เนี่ยมันคือทีมงานเดียวกัน ฉะนั้นเขาก็ต้องได้ไอเดีย ยังไงเขาก็ได้ไอเดียแน่นอนในการที่จะปรับนะครับ Ascendancy ที่มันดู Undertune ไป ไม่ว่าจะเป็น Witch Hunter Titan หรือ Class อะไรพวกนี้ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ ยังเป็นการแก้ไขอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่นัดนัดนัดชอบมากสำหรับ Idol System นะครับ ในการที่เอามาปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ Waystone หรือว่า Tablet มันดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้ปัญหาของ POE หนึ่ง เนี่ยคือเพื่อนๆ น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า Waystone เนี่ยมันดูแบบยุ่งยากเกิน Waystone มันดูยุ่งยากเกินไปแท็บเล็ตมีทำไมอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยอาจจะเป็นการเหมือนกับ ปรับเปลี่ยนที่ทำให้ระบบมันดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราน่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไอ้ตัวนี้หลัง ศูนย์จุดสอง แน่นอน หลังจากที่ทางทีมงานได้รับ feedback จากผู้เล่นใน Legacy of Phrecia Event นี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง นัทคิดว่าน่าจะเป็นตอนแรกนะก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรอก แต่พอเราเราดูความ hype แล้วก็ดูถึงความใส่ใจของทาง จี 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 ก็ ตอนแรกนัทก็คิดว่าน่าจะเบรกนะ แต่ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเออ ยังไงก็ต้องลอง อีเวนต์นี้นะครับ ก็คือเป็น Legacy of Phrecia นั่นเองนะครับสำหรับข้อมูลเสริมหรือข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวนะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับอยากจะเหมือนกับให้นัทอัปเดตว่าเฮ้ย Ascendancy เนี่ยที่มันจะมีเพิ่มมาหรือว่าเป็นทางเลือกนะครับมีอะไรบ้างอยากให้นัทเข้าไปแบบเหมือนกับเจาะลึกเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวนัทจะพยายามเข้าไปเล่นนะครับใน POE หนึ่ง แล้วก็ดูคลิปเยอะๆดูในฟอรัมแล้วก็เอามาเหมือนกับอธิบายเอามาเหมือนกับนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขกับวันวาเลนไทน์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกใครที่ออกไปเที่ยวไปดินเนอร์กับแฟนก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนั่นเองครับส่วนใครที่เป็นคนโสดก็ enjoy กับตัวเองแล้วก็มีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ของนัทนะครับก็คือไข่กูมิ่งนะครับราคาเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาทเท่านั้นเองครับลิงก์ใน description แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ